รถ7ที่นั่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าช่วงล่างนิ่มที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปครับ Isuzu MU-X นะฮะคือช่วงล่าง Five Link นะครับเป็นช่วงล่างแน่นมาก วันนี้นะครับผมเอาตัวเริ่มต้นเป็นตัว Active มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าพี่ๆทุกท่านได้รับชม ได้ยางปี 25 แล้วด้วย สีบรอนซ์เงินครับ คนที่ไม่มีเวลาดูแลรถนะฮะเอาสีนี้ไปก็คือแบบสีใหม่มากนะครับดูแลยิ่งเก่ายิ่งใหม่นะครับใครที่สนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะที่สนใจรถ MU-X มือ2นะครับวันนี้นะครับผมเอารถ ครอบครัวที่เป็น Isuzu MU-X นะครับที่เป็นช่วงล่างคือจะเรียกว่านุ่มที่สุดละกันนะครับต้องบอกว่าในค่าย รถ PPV นะครับนุ่มที่สุดนะครับก็พอๆกับ Everest นะฮะเพราะเป็นช่วงล่าง Five Link นะครับที่เข้าใหม่เอามาให้ได้รับชมนะครับอันนี้เข้ามาได้สักพักแล้วนะแต่ว่านะครับรถยังชงไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวนี้ตอนนี้คือเพชรยนต์นะฮะนำรถเข้าใหม่มาเยอะมากนะครับเอามานำเสนอให้ได้รับชมกันถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าได้ปีใหม่มากปี 23 นะครับราคาดีฮะราคา 849,000 บาทนะครับตัวนี้เลขไมล์120,000 กิโลนะผ่านการเช็คระยะใหญ่มาแล้ว วันนี้ผมจะพามา QC ไปพร้อมกันนะครับมาดูตัวรถนะครับว่าสีเนียนไหมเฉดสีต่างๆครับแต่ละชิ้นส่วนนี่เท่ากันไหมรวมถึงนะครับมีบุบมีลักยิ้มไหมที่สำคัญคันนี้ได้ยางปี 2025 คันนี้คือพระเอกของเราครับ MU-X 1.9 ตัว Active ปี 2023 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,300 บาทนะครับเผลอๆ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ประมาณ 1 ปีด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับทะเบียน 7038 ทะเบียนสวยนะครับและนะฮะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมาให้ครบถ้วนแล้วนะครับใครที่มองหาผมมีดอกเบี้ยเริ่มต้นนะฮะ 1.29% นะครับใครสนใจหยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ทักแชทได้เลยครับ 0825713369 แชททักมาได้ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับในเรื่องของตัวรถนะครับเฉดสีต่างๆเท่ากันหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระจังหน้านะครับฝากระโปรงแก้มข้างนะครับไม่มีสีที่เป็นออกสีแดงเลยนะฮะนี่เฉดเท่ากันปกติแล้วสีบลอนด์มันจะเพี้ยนเพี้ยนออกแดงนิดนึงนะครับแต่นี่คือไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็แก้มข้างสีเนียนมากนะครับรวมถึงนะครับแก้มข้างประตูนะครับแล้วก็ประตูฝั่งนี้นะครับนี่คือสีเดียวกันหมดเลยนะครับสภาพสวยนะครับสีเดียวกันหมดนี่คือรถยังไม่ชงยังไม่เสร็จนะฮะสีอย่างเนียนเลยนะครับ จุดนี้ครับจุดนี้เห็นไหมฝาด้านท้ายนะครับสีเดียวกันฝาท้ายด้วยนะครับสีเนียนมากนะครับไม่มีรอยบุบนะครับเปิดมาถึงด้านหลังนะฮะปกติแล้วนะถ้าสีเพี้ยนเนี่ยของเขามันจะออกแดงแดงนิดหนึ่งชิ้นหนึ่งแดงชิ้นหนึ่งบลอนอะไรประมาณนี้นะครับมันจะออกแดงแบบแดงบลอนนะฮะนะครับใครที่เคยเห็นจะรู้จะทราบดีนะครับถ้าสีมันเพี้ยนแต่อันนี้ไม่เพี้ยนรวมถึงนะครับพวกเหลี่ยมสันโคมตัวรถไม่มีบุบเลยสักจุดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจเป็นแบบไขนะตัวนี้สภาพดีนะครับ ใครมองหาจัดได้สำหรับคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามานะครับ ได้สักพักแล้วก่อนหน้านี้ติดจองนะแต่ว่าลูกค้านะครับก็ไม่เข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์นะฮะเห็นไหมเฉดสีต่างๆฝากระโปรงหน้าสีเท่ากันหมดนะครับ สีเนียนมากนะครับต้องบอกว่าสีเนียนปี 23 นะฮะแล้วก็รถใช้งานไป120,000เนี่ยผ่านการเช็คระยะใหญ่นะฮะภาษีต่อเรียบร้อยนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะฮะ รถสวยพร้อมใช้ไฟหน้าไม่มีแตกครับรวมถึงนะครับตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะเป็นตัวเริ่มต้นเซ็นเซอร์ไม่มีนะครับแต่ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนไม่แตก นะครับไม่มีไอน้ำสักจุดเดียวนะครับ ก็โอเคอยู่นะฮะล้อมงล้อแม็ก นะครับเป็นแม็ก17 นิ้วนะครับไม่บินนะฮะแล้วก็ไม่มีรอยปีนฟุตบาทได้ยางดีสโตนปี 2025 มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับใครที่สนใจนะฮะเข้ามารับชมคันนี้ได้นะตัวนี้เห็นไหมยางปี 25 นะครับในเรื่องของโช้คนะครับไม่มีน้ำมันโช้คไหล นะครับนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างใดๆนะครับ ก็ด้านท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ล้อแม็กไม่บินนะฮะ แม็กไม่บินเบรกนะครับเป็นดิสเบรกด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ยางอะไหล่เดี๋ยวหามาใส่นะครับผมนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็คือโอ้โห นี่คือช่วงล่าง นะครับน้ำมันเบรกไม่มีรั่วไหลเลยนะครับ น้ำมันโช้คไม่ไหลนะตัวนี้ครับเพลาท้ายนะครับ รถพร้อมใช้ไฟทับซิม2จุดนะครับไม่แตกไฟท้ายก็ไม่แตกเห็นไหม นะครับแล้วก็แม็กฝั่งนี้ไม่บินนะครับ แม็กไม่บินนะฮะยางนะครับสวยๆดอกยางนะลึกๆเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแม็กด้านหน้านะครับไม่มีรอยบิ่นนะฮะ ภายนอกสมบูรณ์แบบมากนะครับแค่รอล้างนิดเดียวนะฮะรอแค่ล้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีในเรื่องของการชงนะฮะตำหนิตรงนี้ครับเบาะ เดี๋ยวขอไปหุ้มใหม่นะครับไปหุ้มใหม่ นะตัวเบาะนะครับค่อนข้างมีรอยฉีกขาดมานะครับตรงนี้นะครับขอหุ้มใหม่แล้วกันนะแต่ว่านะครับถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ระบบไฟฟ้านะครับจัดเต็มมาให้นะครับในเรื่องของตัวปรับออโต้กระจกด้านข้างเนี่ย ปรับไฟฟ้ามี4บานฮะแต่ปรับออโต้ด้านคนขับ central lock ปุ่มล็อกกระจกพับตัวนี้จะไม่มีพับกระจกครับปรับไฟสูงต่ำกุญแจแบบไขพวงมาลัยหุ้มหนังครับแต่ว่ามีในเรื่องของปุ่ม multifunction นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้จอขนาด 6.5 นิ้วนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ Air Digit เป็น Air Manual นะครับเกียร์ออโต้ครับมี Manual Mode บวกลบนะครับขึ้นเขาได้สบายนะครับรวมถึง ตัวนี้ครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับที่วางแก้ว2ช่องเบาะหนังนะครับเบาะผ้าขออภัยผ้าแบบพรีเมียมนะฮะสำหรับคันนี้ เสา A ครับด้วยความเป็นสีเบจนะจะได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury กระจกมองหลังตัวนี้ตัดแสงอัตโนมือนะครับไม่ใช่อัตโนมัตินะนี่ฮะมีที่จับขึ้นด้วยนะครับ สวยจริง คันนี้ยังใช้งานได้นะฮะ ใครที่หาอยู่นะจัดได้เลยนะครับ สปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 นะ คันนี้ สวยทุกเม็ดเลยนะสำหรับเม็ดอาร์คครับ มีการรับประกันโครงสร้างนะ ตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ นี่ฝั่งนี้มีที่จับขึ้นด้วยนะครับสำหรับผู้สูงอายุ นะจับขึ้นตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สปอตเม็ดอาร์คครับเรียงสวยนะครับ อยู่ครบแบบนี้ ทุกจุดนะครับ ได้ในเรื่องของตัวรถที่ พรีเมียมนะครับ ไม่มีริ้วรอยต่างๆ เห็นไหมครับไม่มีรอยบุบนะครับ มองหาจัดได้จัดนะครับคันนี้ โอเคมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ 14,000 กับอีก 300 บาทนี่ถือว่าคุ้มนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่ ฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีในเรื่องของตัวพับเบาะนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะหัวน็อตทุกจุดนะครับ มีครบนะครับ ตะเข็บต่างๆ ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะนี่ โช้คขึ้นสุดลงสุดครับ แล้วก็พวกชุดแม่แรงต่างๆ อยู่ครบเลยเห็นไหม นี่ฮะเปิดดูตรงนี้ได้นะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บแม่แรงนะครับ เวลาออกรถนะครับ อุปกรณ์ประมาณจำนวน 4 ชนิดนะฮะที่จะต้องอยู่ที่บล็อกนี้นะครับ1เลยนะฮะจะเป็นแม่แรง 2 จะเป็นบล็อกขันแบบนี้นะครับ 3 จะเป็นบล็อกเขาเรียกว่าบล็อกขัน แม่แรงนะครับ 4 ตัวลากจูงนะครับ ต้องมีนะครับต้องมีนะฮะ นี่ไฟท้ายนะครับ แต่ว่าฝาท้ายนี่เปิด manual นะ ไม่ได้เปิดไฟฟ้าเคาะไปเนี่ยสีบางเดิมนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ท่านท้ายเนี่ยเป็นไฟเบอร์ ไฟท้ายก็ไม่แตกเป็น Full LED Light Guiding นะ ด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของตัว สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ เนียนๆหน่อยนะ เปิดเข้ามาดูครับ ในเรื่องของเสาต่างๆ เห็นไหม ไม่มีรอยบุบนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับ แล้วก็สวยทุกเม็ดเลยนะฮะสปอตเม็ดอาร์ค นะครับ สภาพดีจริงนะครับ อยากได้คันนี้ต้องรีบจัดนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ จัดได้จัดนะสำหรับตัวนี้ นะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ เห็นไหมฮะวิสัยทัศน์จากผู้ขับขี่นะครับ ด้านนี้สภาพดีนะครับ ได้คันนี้ไปถึงไม่ผิดหวังนะครับ สวยทุกเม็ดนะครับ แล้วก็นี่เสานะครับ ดูดีๆเลยไม่มีรอยบุบ นะครับ ตรงนี้ คันต่างๆนะ ตรงมุมอับนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ สภาพดีนะครับ อยากได้คันนี้ไปนะครับ รีบเลยนะฮะเซลล์ที่นี่ 60 ท่านแย่งกันขายอยู่นะครับ ราคาดีครับ ราคา 849,000 ก่อนหน้านี้เข้ามาเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะฮะใครสนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้ครับ หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 ผมปานปีเพชรยนต์ครับ ยินดีให้บริการนะฮะคัดรถเกรดสวยให้พี่ได้รับชมกันนะครับ และนี่คือรถเพิ่งเข้า สีรอบนอกเนียนมากนะฮะ จะมีชงแค่เบาะภายในนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ